สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ พร้อมสาระและความรู้ดีๆ วันนี้จะเป็นอะไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงพริกขี้หนูกันค่ะ ต้นพริกขี้หนู มีถิ่นกำเนิดในแถบอเมริกาเขตร้อน โดยจัดเป็นไม้ล้มลุกหรือไม้พุ่มขนาดเล็ก ที่มีความสูงของต้นประมาณ สามสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตร มีอายุประมาณ หนึ่งถึงสาม ปี แต่กิ่งก้านสาขามาก กิ่งอ่อนเป็นสีเขียว แต่เมื่อแก่จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ด เจริญเติบโต ได้ดีในดินร่วนปนดินเหนียว ดินร่วนจะระบายน้ำได้ดี แต่จะไม่ทนสภาพน้ำขัง มักขึ้นร่วมกับวัชพืชชนิดอื่นๆ แต่ในประเทศไทยจะพบมากในทุกภาค เรามาดูสรรพคุณของพริกขี้หนูกันนะคะ หนึ่ง ผลมีสรรพคุณช่วยกระตุ้นทำให้เจริญอาหาร และช่วยบำรุงธาตุในร่างกาย ส่วนยอดพริกและใบอ่อนพริกมีรสเผ็ด ช่วยเจริญอาหาร เพิ่มน้ำลายและช่วยขับลม สอง ต้นนำมาสุมให้เป็นถ่านใช้ชงกับน้ำเป็นยาแก้กระษัย สาม ใช้แก้อาการเจ็บคอ เสียงแหบด้วยการใช้น้ำต้มหรือยาชงพริกขี้หนู ที่เตรียมโดยการใช้พริกขี้หนูป่นหนึ่งหยิบมือ เติมน้ำเดือดลงไปหนึ่งแก้ว ทิ้งไว้ให้พออุ่น แล้วนำมาใช้กลั้วคอ สี่ ใบมีสรรพคุณช่วยแก้อาการคัน ห้า หากมดคันไฟกัดให้ใช้ใบหรือดอกพริกขี้หนูนำมาถูบริเวณที่ถูกกัด เป็นไงบ้างคะสำหรับสาระและความรู้ดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ครั้งหน้าจะเป็นอะไรนั้นต้องคอยติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย